สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน FC Hi-Winch ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Mitsubishi Triton ที่จอดอยู่ข้างผมนี่นะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยได้รีวิวตัวรถนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ เพราะว่าความยากนะครับท่านผู้ชมครับก็คือ ในตัวรถเนี่ยนะครับ มีหม้ออยู่2ใบขวางอยู่ ปกติมีหม้ออินเตอร์คูลเลอร์1ใบอยู่แล้ว ก็ถือว่ายากแล้ว ลูกค้าไปใส่หม้อ oil cooler ระบายเกียร์ขึ้นมาอีก1ชุด แล้วมันแย่งพื้นที่บริเวณ winch ทั้งหมดเลยครับ ปกติผมจะไม่ค่อยได้รีวิวตัวรถนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ เพราะว่า มันจะคล้ายๆกันหมดกลัวท่านผู้ชมทางบ้านจะเบื่อซะก่อน แต่คราวนี้ไททันคันนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน ปกติเขา เป็นการติดฝังวินที่ใช้เวลามากที่สุดในบรรดาการฝังวินทั้งหมดถึง2วันกว่าๆเลยทีเดียวครับ ความยากเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน แต่ละที่ก็จะบอกว่าติดตั้งไม่ได้ ติดตั้งไม่ได้ ก็คือถ้าจะติดตั้งได้ก็จะต้องไปย้ายอินเตอร์ไปย้าย oil cooler ไปให้ไกลๆพ้น winch ก่อน ความจริงก็คือ คำตอบของช่างก็ไม่ผิดครับ เพราะว่า ไอ้เจ้าตัวนี้ มันเราไม่ได้ย้ายทั้งสองแบบ เพราะถ้ามีการย้ายพวกอินเตอร์หรือ พวก oil cooler เมื่อไหร่ปั๊บภาระงานจะเพิ่มอย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็ไม่มีตำแหน่งที่จะวางหม้อทั้งสองใบด้วย เราก็เลยต้องออกแบบตัว winch ขยับ ปรับเปลี่ยนให้ได้ตำแหน่งที่ลูกค้าบอกเบื้องต้นไว้ว่า ให้อยู่ตำแหน่งนี้นั่นเอง ความเตี้ยของตัววินเนี่ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกต FC จะเห็นมีแข้งอยู่ตรงนี้ นะแข้งกันกระแทกอยู่ตรงนี้ วินจะต้องอยู่ในแข้งตัวนี้ แปลว่าพื้นที่น้อยมาก เมื่อน้อยมากปั๊บเราก็ต้องมาสร้างแบบถาดชุดนี้ทั้งใหม่ทั้งหมดเลย เนี่ยพอเหนือขึ้นไปปั๊บเนี่ยตัววินสูงได้ไม่เกินนี้ นะสูงไปได้ไม่เกินนี้เลย ถัดจากนั้นเนี่ยกล้องมาดูใกล้ๆเนี่ยตัวนี้มันจะมีอินเตอร์คูลเลอร์ขวางอยู่ นะอินเตอร์ยังไม่เท่าไหร่ครับขยับ winch สูงขึ้นมาได้นิดนึงแต่ถัดไปครับ oil cooler ที่อยู่ด้านในนี่ครับ นะเนี่ยมันขวางพอดีเลย พอเรา มองต่ำลงมาเนี่ยครับ ถ้าต่ำกว่านี้ วินก็จะไม่สวยแล้ว นะมันก็กลายเป็นย้อยลงไปเลยนี่เผอิญว่ามันยังไม่ต่ำกว่าแข้งสีส้มๆเนี่ยแข้งการกระแทกเนี่ยนะครับมันยังไม่ต่ำเมื่อมันไม่ต่ำ แน่นอนมันก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ยังสวยอยู่มันก็คือ เป็นงานกรีด งานเข้ารูป ที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้วินดูออกมาดีแล้วก็ใช้งานได้จริงที่สำคัญยังต้องแข็งแรงด้วย งานพวกนี้มันก็เลยล่าช้าและพลาสติกพวกนี้นะครับ มันกรีดได้ครั้งเดียวนะมันกรีดได้ครั้งเดียว เมื่อกรีดได้ครั้งเดียวแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันก็ พลาดไม่ได้เมื่อพลาดไม่ได้ ช่างก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ มันก็ลำบากตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้วิน ตัวนี้กันติดตั้งยากแล้วมาดูวิธีการใช้งานว่ามันยากตามที่ Mitsubishi Triton Pajero Sport คันนี้นะครับ
ติดตั้งหรือไม่ครับ
ยังเป็นรถที่นิยม ใช้ท่องเที่ยวป่ากันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับคือทางทีมช่างเราเนี่ยยังมีติดตั้งมาเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลา แสดงว่ายังอยู่ในความนิยมของผู้ใช้ผู้ท่องเที่ยวอยู่เพราะว่าด้วยราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าสปอร์ตไรเดอร์โทษนะ Pajero Sport คันนี้ ราคามันถูกลงมาเยอะเลยทีเดียวครับเรียกว่าไม่ถึงแสนอย่างเงี้ยนะครับ โทษนะไม่ถึงล้านฮะแหมถ้าไม่ถึงแสนนี่ต้องใส่แย่งกันตายเลยมันก็เลย เป็นที่นิยมที่สำคัญเวลา รถที่มันราคามือสองที่มันไม่สูงมากเวลาเราจะไปไหนแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ต้องระมัดระวังรถมากไม่เหมือนป้ายแดงแกะกล่องเนี่ยโอ้โหจะโดนขูดขีดเงี้ย ต้องระวังต้องอะไร เมียเอียดทิ้งเนี่ยโอ้โหคุกเข่าแทบอ่อนเลยเพอเผลอเมียตบกระบาลหัวทิ่มมึงมามึงพามาทำไมแถวนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะแล้วก็ ลดราคามันไม่ถึงล้านนี่ครับเรามีเงินที่จะส่วนหนึ่งเนี่ยมาแต่งรถได้เที่ยวได้แต่คราวนี้มาดูวิธีการใช้ครับ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูว่าเวลาปลดเกียร์ฟรีเนี่ยครับ ปกติแล้วเนี่ย มันจะต้องถอดกระจังตรงนี้ทิ้งเพื่อล้วงนะครับนะเราล้วงเพื่อไปปลดเกียร์ฟรีอยู่ด้านไหนนู่นแต่คราวนี้ไม่ใช่ครับช่างออกแบบใหม่ลองปลดเกียร์ฟรีให้ดูครับ ล้วงครับสายล้วงปุ๊บนี่ฟรีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว อย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวให้ดูขาตัว ต่อขาเกียร์ก่อนว่าเราออกแบบยังไงขากล้องโทษนะขาของวินก็ จะออกมาอย่างนี้ นะเมื่อออกมาอย่างนี้แล้วคราวนี้เราก็ ดึงเชือกออกไปได้แล้ว เมื่อเชือกเราเกาะที่ต้นไม้แล้วเราก็ล็อกเกียร์เลยครับ เราก็ดันกลับง่ายๆเลยครับเข้าไปที่เดิมนะถ้าเราไม่ต่อขาเกียร์อย่างนี้ มันก็ต้องเจาะรูโบโบตรงนี้เพื่อล้วงเข้าไปนะหรือไม่ก็ต้องถอดตัวนี้ออกไปเลยนะซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะต้องถอดตรงนี้ทิ้งไปครับ ถ้าไม่ยอมถอดก็ต้องเปิดฝากระโปรงล้วงเอาก็เลือกเอาว่าจะล้วงบนล้วงล่างล้วงข้างล้วงเล่นท่าล้วงอะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วครับ เมื่อเราล็อกเกียร์เอาเราลองดึงดู นี่ล็อกแล้วนะครับนะไม่ออกละคราวนี้เราเสียบปลั๊กรีโมทครับ ปลั๊กรีโมท นี่ครับตำแหน่งที่เราย้ายปลั๊กออกมาเนี่ยนะครับ กล่องรีโมทเราย้ายไปตรงนี้นะครับเพื่อ ความสะดวกในการใช้งานซึ่งไอ้ตรงนี้ก็เป็นเพิ่มภาระงานทั้งสิ้นครับทำให้งานนั้น ล่าช้าครับ สำคัญคือต้องให้ตรง mark ด้วยนะครับ การกด winch เนี่ยนะครับก็จะมี in กับ out นะครับ กด in คือเข้านะครับหรือตามลูกศรขาลงเนี่ยนะครับ กด out คือเชือกออกนะครับ กด in นะครับเพื่อเก็บเชือก ความเร็วใช้ได้ทีเดียวครับ นะ ไปปี๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ คราวนี้ถ้าเราก็จะคลายเชือกด้วยไฟฟ้านะครับอันนี้กรณีคลายด้วยเชือกด้วยไฟฟ้าต้องรอให้วินนั้นเงียบเสียงก่อนนะครับแล้วค่อยกดปุ่ม out เพื่อนำเชือกออกครับ นี่เข้าออกครับ เวลาเราถอดสายรีโมทออกนะครับมันจะมีเงี้ยงอยู่นะฮะเขี้ยวอยู่ให้เราบีบเข้าไปนะครับให้มันจมเข้าไปแล้วก็ดึงออกแบบง่ายๆเลยครับ แล้วก็ปิด กันน้ำกันขี้เกลือกันขี้ดินนะครับ คราวนี้มาดูการใช้รีโมทไร้สายบ้างครับ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองครับ จะมีคำว่า on off อยู่นะฮะ on คือดันขึ้น off คือลงครับสวิตช์อยู่ด้านข้างนี่ครับ off อยู่นะครับตอนนี้ดันลงเราก็เพียงแต่ดันขึ้นเมื่อดันขึ้นแล้วเนี่ยนะครับรีโมทพร้อมใช้งานแล้วครับก็จะมี in กับ out เหมือนกับรีโมทสายนะครับ ก็จะต้องเก็บเชือกก็คือการกด in นั่นเองครับ เวลาจะกดออกให้กด out นะครับ เมื่อยามเราใช้วินเรียบร้อยแล้วครับแนะนำให้เปลี่ยนให้ปิดสวิตช์ด้วยนะครับเพราะว่าประหยัดแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่ปิดมันก็พลังงานก็จะใช้ไปเรื่อยๆก็จะแบตเตอรี่หมดนะแบตเตอรี่ตัวนี้ไปที่ร้านถ่านนะครับถ้ามันหมดเมื่อไหร่เนี่ยแต่นานครับนานเลยทีเดียวครับก็กดมาที่ off ในขณะที่เรากดเชือกใกล้หมดนะครับถ้าเราต้องการเก็บเชือกให้ตะขอชนกับไฟลีดต้องค่อยๆกดนะครับอย่ากดม้วนเดียวนะครับ อย่างเงี้ยตึ๊ก อย่างนี้ เรียบร้อยหรือเราจะนำตะขอมาสับ ในตำแหน่งนี้ก็ได้นะมันจะมีหูเอาไว้ลากจูงอยู่ดูของตัวรถเองนะครับ ก็แค่นี้เองก็ ใช้ลืมแล้วครับ